สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการทำให้ภาพถ่ายของเรานะครับ มีความคมชัดมากขึ้นนะครับผม สาเหตุที่ทำให้ภาพเราไม่คมชัดที่เราถ่ายมาแล้วครับ ก็เกิดจาก กล้องไม่ได้คุณภาพบ้าง speed shutter ช้าบ้าง ตัวเลนส์ไม่มีคุณภาพบ้าง ก็เกิดจากหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถนำภาพของเรานะครับมาปรับแก้ได้นะครับ ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ในวันนี้ผมก็ขอใช้เป็นเวอร์ชัน ซี ซี แล้วกันนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับก็เปิดภาพถ่ายของเรานะครับมาเข้ามาในโปรแกรม Photoshop นะครับผม จากนั้นก็ไปที่เมนูฟิลเตอร์นะครับผมตรงนี้นะครับผม จะอยู่ตรงนี้นะครับผม คลิกออกมาครับ แล้วก็ไปที่ Sharpen ตัวนี้นะครับผม จากนั้นก็เลือกที่ Unsharp Mask ตัวนี้นะครับผม ก็จะเจอหน้าต่างให้เราปรับค่านะครับผม ซึ่งปกตินะครับตัวตรง Amount เนี่ยผมปรับประมาณที่ สองร้อย นะครับผม แล้วก็ตรง Radius เนี่ยก็คือเราจะปรับให้ภาพเราอ่ะมีความคมชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมปรับที่ หนึ่ง พิกเซลนะครับ ถ้าเราปรับเพิ่มมากขึ้น ความคมชัดก็จะมากขึ้นนะครับ แต่ทำให้ภาพเราเนี่ยมันกระด้างขึ้น ดังนั้นเราก็ดูที่ภาพว่าควรจะปรับให้มันมีความคมชัดมากขึ้นมากน้อยเท่าไหร่นะครับผม ก็สามารถดูได้จากหน้าต่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมขอปรับที่ หนึ่ง พิกเซลแล้วกันนะครับผม อมองดูแล้วก็คิดว่าน่าจะชัดแค่นี้น่าจะโอเคแล้ว แล้วก็คลิกโอเคได้เลยครับผม ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบดูครับระหว่างภาพที่เราใส่ Unsharp Mask เข้าไป กับภาพที่ยังไม่ใส่ มันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราดูที่ History นะครับผม จะอยู่ตรงนี้นะครับ History อ่า นี่นะครับผม ถ้าของใครยังไม่มีนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูอ่า Windows นะครับ เมนู Windows แล้วก็คลิกที่ History ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเจอ ก็จะเจอหน้าต่าง อ่า ออกมาแบบนี้นะครับผม อ่า ทีนี้เราจะลองมาเทียบดูระหว่าง ภาพที่เรายังไม่ใส่ Unsharp Mask แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับผม อ่า ดูตรงเกสรดอกทานตะวันกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า นี่เป็นไฟล์ภาพที่เราเปิดเข้ามาโดยยังไม่ปรับอะไรทั้งนั้นนะครับ พอเราใส่ Unsharp Mask เข้าไป อ่า ภาพเราก็จะชัดขึ้นนะครับ คมขึ้น เกสรเห็นชัดมากขึ้นนะครับ อ่า ทีนี้ก็ลองดู อ่ารายละเอียดทั้งภาพนะครับ ก็จะเห็นว่า ภาพเราชัดขึ้น ชัดขึ้นมากเลยนะครับผม อ่า ลองคลิกที่ Open แล้วก็ อ่า คลิกที่ Unsharp Mask ที่เราใส่เข้าไปนะครับผม อ่า ก็เห็นว่าเกสรของเราตรงเนี้ย มันมีความคมชัดมากขึ้น คือโดยเฉลี่ยก็คือชัดทั้งภาพเลยนะครับ ครับ ก็เป็นอีกเทคนิค อ่า เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะนำ ให้พวกเราเนี่ยสามารถทำภาพเราให้ชัดมากขึ้น อ่า ก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ